ที่ไปอบรมโครงการของ Advocate เนี่ยบ่เหมือนการอบรมจะเป็นการเล่นแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยเนาะทำให้เราได้ข้อคิดขึ้นมาว่าการลงทุนเนี่ยบ่ใช่ว่าจะต้องจะใช้เงินอย่างเดียว บางอย่างเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงสังคมกับสิ่งที่มันจะตอบรับได้เข้ามา เราจะต้องนึกถึงผลกระทบกับสิ่งที่เราบรรลุเป้าหมายแล้วก็นำมาปรับใช้ในงานของเทศบาล เทศบาลตำบลป่าป้องเฮาอ่ะคำนึงถึงสังคมผู้สูงอายุที่เปิ้นติดบ้าน กับติดสังคม เพื่อที่จะดึงผู้สูงอายุเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน Advocate ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถดึงคนเข้ามา โดยเราได้สมัครผู้สนใจในกิจกรรมสองกิจกรรมก็คือทำเกี่ยวกับข้าวแตนกับพัฒนาข้าวเกรียบนะจ๊ะ
ไปไปเอาฟางนะเจ้า ถ้าแม่เขามันแม่เขามาทำนี่เลย
ใส่กำไรใส่กำไรแหวดแหวดเข้าไปแหวดแหวด จากข้าวแตนน้ำแตงโมเนาะน้ำตาลน้อยหวานน้อย แล้วก็ข้าวแตนน้ำแตงโม ราดด้วยน้ำตาลมะพร้าว อันนี้ดั้งเดิม แล้วก็เมื่อในโครงการ Advocate นะเรามีการอบรมทำให้ข้าวแตนนั้นเป็นข้าวแตนน้ำพริกตาแดง หมูหยอง เป็นข้าวแตนธัญพืช เป็นข้าวแตนที่เราอยากจะส่งเสริมวัยรุ่นกิน อาจจะเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อาจจะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะพัฒนาข้าวแตน แล้วเราสร้างตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแห่งหนึ่งอันก็คือข้าวเกรียบสมุนไพร เป้าของเราคือขยายสังคมผู้สูงอายุบ่คือผู้สูงอายุง่อมเหงา ผู้สูงอายุจะได้รวมกันมากขึ้นก็เลยเข้ามาในโครงการ Advocate เป็นการทำให้ผู้สูงอายุมีคุณค่า มีผลงานภูมิใจในผลงาน แล้วสุดท้ายก็เป็นรายได้เสริมนิดหน่อย พอที่จะเอาไปทำบุญยังก้าอย่างอันนี้คือเป้าหมายของเรา นั้นกิจกรรมเนี่ยเลยเป็นสื่อทำให้ผู้สูงอายุนั้นที่เปิ้นอยากทำอ่ะมีความสุขใจเปิ้นจะเกิดความสุขใจบ่เครียดบ่เหงาเป็นคนเฒ่าที่ดีในครอบครัว เป็นคนเฒ่าที่ลูกหลานจะเข้าถึง
เป็นโครงการที่ดีมากที่พยายามจะส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนในการรวมกลุ่ม แล้วก็เกิดรายได้เข้ามา แล้วก็สามารถตอบโจทย์ที่เทศบาลตั้งเป้าหมายไว้ก็คือว่าให้ผู้สูงอายุได้ร่วมกลุ่มกันทำ ทำอย่างมีความสุข แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาตามโครงการเฮาคือพัฒนากลุ่มผู้สูงอายุมีดีสุขใจ